อ่าโอเควันนี้ฮะเอ่อกักตัวซ้อมเหี้ยอะไรดีวันนี้นะครับ ก็เป็นแนว prison workout แล้วครับ แล้วก็เป็นแนว ultra high reps นะครับ อันนี้ผมจะเปิดด้วยท่าที่หนักหน่อยก่อนนะครับ ก็คือ pull ups นะครับ กับวิดพื้นนะครับ super set กันนะครับ สิบห้า เซตอย่างละเอ่อวิดพื้นเนี่ยยี่สิบ reps นะครับ แล้วก็ pull ups เนี่ยสิบ reps นะครับ ถ้าเล่น สิบห้า เซตนะครับ มันจะได้รวมกันอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ reps นะครับผม นะครับ เพิ่งเล่นเสร็จก็ปั๊มเลยนะครับ อันนี้แค่เล่นเสร็จแค่ pull ups กับวิดพื้นนะฮะ ก็มาเล่นอันนี้ต่อนะ เป็น tri set นะครับ ก็เล่น upright rows นะครับสิบห้า reps นะครับ อันนี้คืออย่างละ สิบห้า reps นะครับ ก็เล่นเป็น upright rows เสร็จแล้วก็มี curls นะครับ curls แล้วก็มี body weight tricep overhead นะครับผม ก็เล่น tricep ตัว long head นะครับ อันนี้เล่นทั้งหมดสิบเซตนะครับ สิบ เซต ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ reps เหมือนเดิมนะครับ ก็รวมกันนะครับ ถ้าเล่นไอ push up กับ pull ups แล้วก็ไอ tri set อันนี้นะครับ รวมกันถ้าเล่นเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วจะได้ เก้าร้อย reps นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะขาดอีก หนึ่งร้อย reps นะครับ ผมก็เล่นเป็น tricep dips นะครับ ก็ประโยชน์ของการเล่น ultra high reps นะครับ คือมันจะปั๊มมาก แล้วก็เผาผลาญแคลอรี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทำให้เรา active ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อย active อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากักตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเช็คนะครับ เช็ค physique นะครับ เช็คแบบ men physique นะครับ เพราะว่าผมเตรียมตัวจะลงไปแข่ง men physique ด้วยนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มไหล่กับแขนนะครับ แล้วก็rhomboid แล้วก็ trapezius นะครับไว้รอได้กลับไปซ้อมนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็น vlog ให้ดูนะครับ เป็น training vlog นะครับ ว่าผมซ้อมอะไรยังไงนะครับ เพื่อที่จะแก้จุดด้อยต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็กักตัวก็ดูรายการนี้ไปก่อนนะครับ กักตัวซ้อมเหี้ยอะไรดี ก็มีแค่นี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับผม